สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสมทเพื่อชุมชนครับ ผมนารธรรมนนท์ปาปโลมนิสิตฝึกประสบการณ์ชั้นปีที่ 4 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตำบลกู่ทองครับ บ้านเมืองเพ็งอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับหนึ่งในแหล่งเพาะโรงเห็ดของอำเภอเชียงยืนและจังหวัดมหาสารคามของเรา นั่นก็คือโรงเห็ดบ้านเอกชัยครับ
เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาบริโภคได้ ซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน และเกลือแร่ นอกจากนี้เห็ดบางชนิดยังเป็นยาสมุนไพรในการป้องกันรักษาโรคหลาย ๆ ชนิด คุณสมบัติดีขนาดนี้เราไม่พลาดที่จะนำข้อมูลสาระความรู้มาบอกคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเห็ดครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาทิตย์เอกชัยครับ เป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดบ้านเห็ดเอกชัยครับ
อืมครับ แต่ก่อนคุณพี่ทำอะไรครับทำไมถึงได้มาทำฟาร์มเห็ดครับ
แต่ก่อนก็เรียนหนังสือครับ พอเรียนจบก็มาสานต่อธุรกิจของแม่เลยครับ
ทราบว่าคุณพี่เรียนจบจากสาขาวิศวะไฟฟ้ากำลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้มาพลิกผันมาทำฟาร์มเห็ดครับ
เห็นว่ารายได้ดีครับ
ครับผม
ผลตอบแทนก็ดีด้วย จากที่คุณแม่ทำมาก็เลยจะเข้ามาสานต่อครับ
ครับผม คุณพี่ทำมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ทำมาจะเข้า6 ปีแล้วครับ
6 ปี
ตั้งแต่ทำมา
ครับเริ่มตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ครับ
ปีน่าจะปี61
อ๋อประมาณนี้นะครับ แล้วที่ไปที่มานะครับทำไมถึงได้มาเพาะเชื้อเห็ดครับ
ที่ไปที่มาลำดับแรกครับคุณแม่ไปอบรมเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริของร.9ครับ ได้ก้อนเชื้อมาประมาณ 5,000 ก้อน
ครับผม
มาเปิดดอกขายก่อนแรกๆเรายังไม่มีความรู้พอเปิดดอกขายแบบพบว่าผลผลิตที่เราได้มันทำกำไรให้เราได้เยอะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราลงทุน 5,000 บาทเนี้ย
ครับผม
มันอาจจะทำกำไรให้เราประมาณ3 เท่าเลย
โอ้
ครับ
ผลตอบรับช่วงแรกเป็นยังไงครับ ที่พี่มาสานต่อจากคุณแม่ครับ
แรกๆก็ยังไม่ดีครับ
ครับผม
แรกๆเรายังพบปัญหาอยู่ การทำเชื้อเห็ดก้อนเชื้อเห็ดเรายังไม่มีความรู้ด้านนี้
ครับผม
ก็พยายามศึกษาเรียนรู้เรียนผิดเรียนถูกมาครับจนได้ประสบความสำเร็จครับ
ครับกระซิบรายได้ให้ฟังนิดนึงครับว่าเท่าไหร่ครับต่อเดือน
รายได้หลักๆของเฉพาะขายก้อนเชื้อก็ประมาณ 100,000ครับ
ครับผม โอ้คุณผู้ฟัง 100,000 บาท เดือนหนึ่ง100,000 บาทถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ใครที่สนใจ ก็มาศึกษาที่ฟาร์มเห็ดเอกชัยได้นะครับ คุณพี่อาทิตย์ครับ ผมอยากทราบว่าด้านการตลาดของคุณพี่ครับ สินค้ากระจายผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ครับหลักๆเลยจะมี 2 ช่องทางครับ
ครับ
ช่องทางแรกจะเป็นของ Google Business ครับ
ครับผม
ช่องทางที่ 2 ก็คือเพจ Facebook ครับ
ครับ
ครับหลักๆมี 2 ช่องทาง แล้วก็ ส่วนมากจะเข้ามาทาง 2 ช่องทางนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นผลรายได้ จากลูกค้าเดิมครับ จะเป็นการบอกต่อปากต่อปากไปครับ
ครับผม แล้วก็สินค้าของคุณพี่ครับ แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
สินค้าที่นี่ส่วนมากจะผลิตด้วยคนครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องจักรครับ เพราะว่าการผลิตจากเครื่องจักร อายุของเชื้อเห็ดจะอยู่ได้แค่ 3-4 เดือนครับ แต่ทางฟาร์มของเราเนี่ยผลิตจากคนครับ ใช้คนในการผลิตเป็นงาน handmade ครับ ซึ่งอายุของก้อนเชื้อก็จะอยู่ได้นานขึ้นครับ จาก 3-4 เดือนของเครื่องจักรอาจของเราจะอยู่ได้ 5-8 เดือนครับ รับประกันจากทางฟาร์มครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ทุกคนมีรายได้ในช่วงนี้ครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่อาทิตย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับพี่อาทิตย์ครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปดูวิธีการเพาะเชื้อเห็ดครับ ว่าทำกันยังไงทำยากหรือเปล่าตามมาเลยครับกับพี่อาทิตย์เชิญเลยครับ
ครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะทำเป็นผสม วัตถุดิบในการเป็นอาหารของเชื้อก้อนเชื้อเห็ดนะครับ
ครับผม
ซึ่งจะมีส่วนผสมหลักๆ ก็จะมี ขี้เลื่อยยางพารา100%นะครับขี้เลื่อยยางพารา100%แล้วก็จะมีรำข้าว ครับแป้งข้าวเหนียว ยิบซ้ำครับคูไม้ครับ เป็นการผสมแล้วก็กากน้ำตาลครับ ครับพอผสมเสร็จเราก็จะมาบรรจุถุงครับถุงพลาสติก แล้วก็อัดเป็นก้อนเชื้อประมาณนี้ครับ ได้เป็นหนึ่งก้อน อันนี้คืออาหารเห็ดนะครับ ยังไม่ใช่ก้อนเชื้อ
อ๋อ ยังไม่ใช่ก้อนเชื้อ
หลังจากนั้นเราจะไป ผ่านกรรมวิธีในการอบฆ่าเชื้อ ราที่ ไม่ใช่เชื้อราเห็ดนะครับ พออบเสร็จเราค่อยไปหยอดเชื้อเห็ดที่เราต้องการครับเช่นเราต้องการเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนเห็ดนางรมเราก็หยอดเชื้อเห็ดชนิดนั้นๆลงไปครับ ประมาณนั้น
เห็นว่าต้องมีการทุบด้วยใช่ไหมครับ
ครับในก้อนหนึ่งเนี่ยจะมี ขี้เลื่อยยางพาราประมาณ 1.5 กิโลกรัม
1.5 กิโลกรัมครับ
ประมาณนี้ ส่วนมากจะทุบมือเพราะว่าเราถ้าเครื่องจะ ไม่แน่นเท่ากับมือครับเราจะสามารถแบบคาดได้ว่าเอาแน่นประมาณนี้
ครับผม ครับผม
ก้อนเชื้อก็จะอยู่ได้นานครับ ประมาณ 5-8 เดือนครับ
โอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพักเพาะเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามพี่อาทิตย์ครับว่าข้างในเป็นอะไรเผื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมตามมาเลยครับ ตรงนี้เป็นอะไรบ้างครับพี่อาทิตย์ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่2ครับ จากที่เรา
ครับ
กรอก
ครับผม
บรรจุถุงแล้วก็หยอดเชื้อแล้ว เราจะนำก้อนเชื้อมาพักครับ
ครับ
ซึ่งก้อนเชื้อที่เห็นอยู่นี้ก็คือก้อนเชื้อที่หยอดเชื้อเห็ดเข้าไปแล้วครับ
ครับผม
ซึ่งหยอดเชื้อเห็ดนี่จะเดินประมาณ 50% ครับ
50%แล้ว
ใช่ครับ อันนี้อายุประมาณ2
ต้อง ครับ
สัปดาห์ครับ
2 สัปดาห์ต้องพักไว้กี่วันครับพี่อาทิตย์
ครับผม พักไว้ประมาณ 3-4 สัปดาห์ครับ
3-4 สัปดาห์
ครับ
ถึงจะขนส่งออกไปเป็นเชื้อเป็นดอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับในนี้มีทั้งหมดกี่พันก้อนครับพี่
ประมาณในนี้ประมาณชั้นละ 2,000 ก้อนครับประมาณ 4,000 ก้อนครับ
ชั้นละ 2,000 ก้อนโอ้ 4,000 ก้อนโอ้โหควบคุมอุณหภูมิด้วยไหมครับ
ตรงนี้ไม่ควบคุมอุณหภูมิครับ เป็นอุณหภูมิห้องปกติครับ
อ๋อครับ
ในส่วนของการพักเชื้อครับ
โอเคครับพี่ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปชมโรงพักเพาะเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่อาทิตย์จะพาเรามาดูผลิตผลครับที่ออกดอกเรียบร้อยแล้วครับพี่อาทิตย์เชิญเลยครับ
ครับส่วนนี้จะเป็นโรงที่ไว้สำหรับ เก็บดอกครับเพาะดอกขายครับส่วนที่เราเห็นจะเป็นเห็ดนางฟ้าครับซึ่งในโรงเห็ดนางฟ้าเนี่ยจะควบคุมอุณหภูมิประมาณ
อืมครับ
25-35 องศาครับจะไม่เกินนี้ครับแล้วก็จะไม่ต่ำกว่านี้ครับ
อืมครับ ครับผม ครับ
ซึ่ง ธรรมชาติของเขาจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ
จะสังเกตได้ว่าพื้นเราจะชื้นอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งความชื้นนี่จะทำให้เห็ด
อืม
ออกดอกดีครับ
ครับผม
เห็ดออกดอกสวยแล้วก็เป็น อุณหภูมิที่เขาชอบด้วยครับ
อืมครับ
ซึ่งเราทำโรงเรือนเพราะลอกเลียนแบบธรรมชาติครับ
อ๋อครับ
ธรรมชาติของเขาการที่เห็ดจะออกก็ต้องมีความชื้น
ครับ
อุณหภูมิที่เหมาะสมแล้วก็อาหารที่เพียงพอครับ
ครับ อืมครับผมอยากทราบว่าตอนนี้ราคาเห็ดที่เป็นดอกอย่างเงี้ยครับกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ราคาเห็ดที่เรา standard ตอนนี้หน้าตลาดก็ประมาณ80 บาทถึง 90 บาทครับ
80 บาทโอ้โหครับ
ครับผม
แล้วก็การที่เราจะมาเข้าโรงเห็ดนะครับต้องมีข้อระวังอะไรไหมครับพี่
ข้อระวังของเห็ดเนี่ยเขาจะแพ้พวกสารเคมีครับอย่างเช่นน้ำหอมแป้งฝุ่นครับ
ครับผม อืม ครับ
หรือ กลิ่น น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆครับควรระวังแล้วก็ควันบุหรี่ควันไฟครับ
ครับผม ควัน อืมครับ
เขาจะแพ้ครับ
จะแพ้มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับคุณพี่อาทิตย์ครับตอนนี้เห็ดของคุณพี่อาทิตย์มีกี่สายพันธุ์แล้วครับ
ครับหลักๆที่ฟาร์มจะผลิตประมาณ5สายพันธุ์ครับ
อืม5สายพันธุ์
ครับก็จะมีเห็ดขอน
ครับผม
นางฟ้าครับ
ครับผม
นางลมนางลงเทานางลงดำครับแล้วก็เห็ดยาแดงหงิกครับ
อืม ครับ ครับแล้วคุณพี่อยากเพิ่มฟาร์ม
หลักๆ
ขออภัยครับแล้วคุณพี่อยากเพิ่มเห็ดสายพันธุ์ไหนลงไปไหมครับ
ที่คิดไว้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับอาจจะเป็น
อืมครับ
ผมจะทำเป็นเห็ดหอม
ครับผม
หลักๆเพราะว่าเห็ดหอมจะสามารถแปรรูปได้แล้วก็เก็บรักษาอยู่ได้นานครับ
อืมครับ ครับผม แล้วตอนนี้คุณพี่คิดว่าฟาร์มเห็ดของคุณพี่ประสบความสำเร็จหรือยังครับ
ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับแต่ก็ต้องทำไปเรื่อยเพราะว่าเราอยากจะเติบโตมากกว่านี้ครับ
อ๋อครับ อืมครับแล้วคุณพี่มีหลักการยังไงครับในการดูแลจัดการฟาร์มเห็ดของคุณพี่ครับ
ครับหลักๆเลยเราเน้นคุณภาพของ ผลผลิตเราครับ
ครับผม
เช่นก้อนเชื้อเราก็เน้นคุณภาพในการผลิต
อืม ครับ
ว่าก้อนเชื้อเรามีอายุ นานกว่า จากที่อื่นๆครับ
อืมครับ
ซึ่งมีผลผลิตก็ต้องอายุเยอะแล้วก็ต้องผลผลิตก็ต้องได้ด้วยครับผลผลิตก็ต้องดีครับ
อืม
หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับผม คุณผู้ชมหลายคนครับได้รับชมคลิปแล้วหากใครสนใจที่อยากจะทำฟาร์มเห็ดต้องเริ่มต้นยังไงครับพี่อาทิตย์ครับ
ครับ ใครที่จะสนใจหรือจะทำเป็นธุรกิจนะครับเข้ามาทางฟาร์มได้ครับทางฟาร์มนี้ให้คำแนะนำแล้วก็สอนวิธีการทำแล้วก็วิธีการดูแลรักษาครับเป็นขั้นตอนหลักๆพื้นฐานในการทำเห็ดครับ
ครับผม อืม วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์มากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมหลายคนครับอยากจะให้พี่อาทิตย์ครับฝากช่องทางการติดต่อด้วยครับ
ครับช่องทางการติดต่อหลักๆมี3ช่องทางครับช่องทางแรกคือเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับผม
080ครับ461 1751ครับช่องทางที่2เป็น Google Business ครับพิมพ์ได้เลยครับว่าบ้านเห็ดเอกชัยครับจะพบช่องทางที่3เป็นเพจ Facebook ครับ เพจ Facebook ชื่อฟาร์มบ้านเห็ดเอกชัยครับ
อื สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์เอกชัย เจ้าของฟาร์มเห็ดบ้านเอกชัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ลมพัดมาวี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 เดือนสามเดือนสี่งานพระธาตุนาดู น้ำหมอกขาวจวนพูนชวนเคียงเย็นจอยใจลอยคอยแฟน น้องหนาวเนื้อข้างในห่มผ้าผืนใหญ่ไออุ่นบอกคืออ้อมแขน ฟังลำปีนี้อยู่หน้าเวทีบ่มีแฟน ฟังลำปีนี้อยู่หน้าเวทีบ่มีแฟน อยากมนดินแก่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 นอยากอายได้สายตา ลมพัดมาวอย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 พี่กายเกี่ยวก้อยกันมาฟังลำ คืนเพ็ญ15ค่ำเคยเวียนเทียนรวมมาคาบูชา เที่ยวกัน9 วัน 9 คืนฮักเขาหวานชื่นผูกพันสัญญา อธิษฐานรักไม่รังลา แต่ปีนี้พี่ควงใครมา ให้เห็นตำตาตำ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 ตาจนว่าเทียนหลุดมือ สาวสารคามคนซื่อ มือไม่สั่นวันรักมาหลุดลอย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  หลอกให้น้องมาคอย แล้วควงสาวงามยามกันนั่นหรือ เที่ยวงานขาดฟังลำกิน